สวัสดีครับผมมันพินกับ Channel feelthai ใน YouTube ครับ วันนี้พามา ลองชิมอาหารนะครับของปัตตานีนะครับก็ อันนี้เป็น ข้าวเหนียว ปลา ย่างปลาแห้งนะครับข้าวเหนียวปลาแห้งนะครับ ก็ผมถามเพื่อนก็บอกว่าน่าจะเรียกว่า ปุโรอีแกกริงนะฮะปุโรอีแกกริง นะครับปุโรก็ข้าวเหนียวนะครับอีแกก็ปลานะกระริงนะฮะปลาแห้งนะ ครับ ก็ข้าวเหนียวเนี่ยน่าสนใจครับเป็นข้าวเหนียวที่มีปนมะพร้าวมาด้วยลองสังเกตครับ นี่ฮะ มีปนมะพร้าวมาด้วยเดี๋ยวลองชิมเฉพาะตรงข้าวเหนียวก่อน นะครับ ข้าวเหนียวมีมะพร้าว ฝอยมาด้วยครับนะฮะ ชิมปลาครับ ปลาออกเป็นรสชาติเค็มแต่เข้มข้นนะฮะ เค็มแต่เข้มข้น เหมือนพวกปลาจิ้งจ้างอะไรแต่ตัวใหญ่กว่านะผมไม่เรียกว่าปลาอะไร นะครับแต่ที่นี่ภาษา ทาง ปัตตานีเนี่ย ภาษายวีเนี่ยเขาจะเรียก ปลาว่าอีแก นะครับแต่ถ้าทางเป็น บาฮาซามาเลเนี่ยเป็นภาษากลางมาเลหรือ บาฮาซาอินโดนีเซียภาษาอินโดเนี่ยก็จะเรียกอีกันนะฮะ ลองชิมดูครับ เข้ากันเลยครับ ความ นุ่มเหนียวของข้าวเหนียวนะครับแล้วก็ ปนกับ กะทิมันๆนะครับแล้วก็ ตัดกับรสชาติเค็มนะครับ เค็มแล้วก็เข้มข้นของปลา โอ้เข้ากันอร่อยมากเลยครับเนี่ย อร่อยไม่น่าเชื่อเลย ตอนแรกนึกว่าไม่เท่าไหร่นะครับแต่ว่า สุดยอดมากครับ นี่ครับปลา เนี่ยกินได้ ยาวเลยครับเนี่ย รสชาติเข้มข้นมากครับ อร่อยครับอร่อย ลองทานดูครับถ้าเจอลองทานดู บางทีอยู่ในใบตองนะครับแต่เจ้านี้เนี่ย เขาทำเป็น กล่องพลาสติกใสก็เลยมองเห็นได้นะครับ นี่ใส่ใบตองแล้วเราไม่รู้นะครับก็ลองทานดูครับนะฮะเก็บมาฝากกันครับแล้วพบกันใหม่กับ Channel feelthai ใน YouTube ครับสวัสดีครับ